สวัสดีครับ ร้ายสาระ นะฮะวันนี้ก็ มาชมพระใหม่นะครับนี่ดูจากงานศิลป์นี่ ก็รู้แล้วว่าองค์นี้เนี่ยเป็นพระใหม่ นะครับนี่นะครับ เป็นพระพิมพ์ อ่าพิมพ์จกบาท นะครับถ้าพิมพ์จกบาทชัดไหม กล้องวันนี้ซูมทำไมเป็นอย่างเงี้ย อ่ะโอเคนะครับเป็นพิมพ์จกบาท นะครับอ่าศิลปะอย่างเงี้ยก็ คล้ายๆจะเหมือนโบราณเนาะแต่ว่าเนื้อหา หรือ อ่าเขาเรียกอะไรนะดูแปลกๆดูเป็นเป็นรุ่นใหม่นั่นแหละนะครับเป็นพระ ที่เขาเรียกเป็นยุคใหม่นั่นแหละนะครับเพราะว่า งานก็ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ละเอียดไม่ได้วิจิตรอะไรมากมาย นะครับก็แล้วแต่สไตล์ในการสร้างเนาะนะครับอันนี้นะครับ นะครับอันนี้เป็นกลิ่งนะครับเป็นพระเนื้อผงเขาบอกเป็นผงว่านนะครับแล้วก็เป็นเป็นกลิ่งนะเขย่าดูก็จะมีกลิ่ง นะครับข้างล่างก็จะมีอ่าแผ่น เรียกนะ แผ่นยันแผ่นยันจานแล้วก็ จานอักขระแล้วก็รันหมายเลขไว้นะครับมีหมายเลขด้วยแล้วก็ บอกชื่อเกจิคณาจารย์นะครับนี่ นะครับ ลงกล้องปุ๊บเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับนี่ จึ๊ก นะครับ ครูบาสิทธิ์อ่าครูบาสิทธิ์นะครับนี่ สะท้อนแสงหน่อยนะ สะท้อนแสง สะท้อนแสงหน่อย นะครับอันนี้ นะครับเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเป็นพระอุปคุตนะครับถ้าตามชื่อรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นอ่าพระอุปคุตนะครับ วัตถุมงคลนะครับวัด พระอุปคุตรุ่นจตุรงค์บังเกิดทรัพย์ ปีห้าห้านะครับครูบาสิทธิ์อภิวัณโณนะครับวัดปางต้นเดื่อนะครับที่ภาคเหนือนู่นแหละ ที่อำเภอฝางใช่ไหมฝางเชียงใหม่ไหมเอออยู่ที่ภาคเหนือนั่นแหละ นะครับอืม อ่าวัดวัดปางต้นเดื่อเออที่ภาคเหนือเนาะนะครับอ่า คร่าวๆก็ท่านก็เป็นศิษย์นะเป็นศิษย์สายเขาเรียกนะเป็นศิษย์สายครูบาศรีวิชัยนั่นแหละนะครับ ก็ ศึกษาพุทธคมจากนั่นแหละอ่าอะไรนะครูบาสิงแก้วครูบาอุ่นเรือน พ่อหนานวง เออ นะครับสายเขาเรียกสายครูบาศรีวิชัยนั่นแหละนะครับนักบุญแห่งล้านนา นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับท่านก็เป็นพระอาวุโสเออเป็นพระแบบ เขาเรียกนะเป็นพระที่ ที่อายุเยอะแล้วก็ อยู่ในเขาเรียกนะอยู่ในพื้นที่ที่ อ่าเป็นพระที่อยู่ในพื้นที่ ที่ทางรัฐอะที่ทางรัฐเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไม่ถึง นะครับหมายถึงอยู่พื้นที่ที่ <laughs> เขาเรียกอะไรถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็ที่เถื่อนๆหน่อยอะไรอย่างนี้ไหม นะครับที่แบบว่าทางการทางรัฐเขาเข้าไม่ถึงอยู่ท่ามกลาง ชนกลุ่มเผ่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยชนกลุ่มอะไรนะ ชนกลุ่มหรือเผ่าต่างๆอย่างนี้ไหมผม ออกแบบผมอธิบายถูกไหมนะฮะก็ประมาณนั้นแหละอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในหลายๆชนชนกลุ่มที่เขาอยู่แล้วก็ เขาเรียกทางเจ้าหน้าที่รัฐหรืออะไรอำนวยความสะดวกหรือแบบเข้าไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะอยู่ในพื้นที่ลึกลับไม่ใช่ลึกลับหรอกในพื้นที่ที่นั่นแหละ อธิบายไม่ถูกก็ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกภาษาเขาคุยกันง่ายๆคือพื้นที่ที่ ที่เรียกขาดการดูแลจากส่วนกลางหรือคือหรือส่วนกลางเข้าดูแลไม่ถึงอะไรประมาณนั้นเนาะ นะครับก็ประมาณนั้นนะครับส่วนวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับที่ขึ้นชื่อมากนะครับก็จะเป็นพวกตะกรุดผ้ายันลูกอม นะครับพุทธคุณก็ออกแนวบูบูหน่อยเออออกแนวบูบูหน่อย นะครับออกไปทางคุ้มครองนะครับเพราะว่า อ่าท่านเนี่ย นะฮะเพราะว่าท่านเนี่ยนะอยู่ใน อ่า ท่านนี่อยู่ในพื้นที่ที่แบบเออมีการ ปะทะกันบ่อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะมีอยู่ในพื้นที่ที่ปะทะกัน ก็เลยมีประสบการณ์ทางด้าน ก็เลยทางด้าน อ่าบูบูหน่อยทางด้านคงกระพันทางด้านอะไรประมาณนั้นมหาอุดคุ้มครองเออทางด้านคุ้มครอง อ่าประมาณนั้นแต่ว่า นะครับแต่ว่า อ่า วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะก็ใช่ว่าจะมีดีทางด้าน ไม่ใช่ว่าจะมีดีทางแค่ทางด้าน คุ้มครองอย่างเดียวนะครับว่าทางด้าน เมตตามหานิยมนี่ก็ ก็มีความเขาเรียกมีความก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็มีความโดดเด่นเหมือนกัน นะครับผมก็ ทางด้านเมตตาค้าขายโดยเฉพาะผ้ายันเขาบอกผ้ายันนะผ้ายันของท่านติดไว้ที่ร้านคงร้านค้าอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ เรียกลูกค้า นะครับเรียกลูกค้า ได้ได้ดีนะหรือการค้าการขายก็เจริญก้าวหน้าได้ดีนะครับประมาณนั้นเนาะวัตถุมงคลแล้วก็ท่านก็ทำให้ท่านนี่มีชื่อเสียงในในพื้นที่นั่นแหละนะครับในพื้นที่ ใกล้เคียงพื้นที่ที่ท่านอยู่นั่นแหละนะครับผมส่วนทางผมก็ไกลท่านหน่อยก็ไม่ ไม่ไม่ได้รู้จักนะครับไม่ได้รู้จักมากไม่ได้รู้จักประวัติมากหรือไม่ได้รู้จักท่านเลยนะครับยกเว้นวันนี้ไป คือไปเจอเขี่ยกองนะไปเจอพระที่พิมพ์ เขาเรียกอะไรพิมพ์แปลกแต่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นพระอุปคุตแต่ว่างานศิลป์เนี่ยนะครับเป็นทรงแบบเออไม่เหมือนใคร นะครับงานศิลป์เนี่ยไม่เหมือนใคร นะครับก็เลยเก็บมาด้วยแล้วก็มาอ่านดูนั่นแหละ นะครับมาอ่านดูมีโค้ดมีอะไรมีกลิ่งมีออกแบบได้ดีนะนะครับก็ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะเช่ามาผมก็เอาไปผมว่าจะเอาไปขึ้นไว้ไว้บนหิ้งอ่ะ ขึ้นไว้บนหิ้งเล็กๆของผมแหละที่บนบ้านนะครับคงไม่ได้แขวนนะครับเอาไว้เป็นบนหิ้งไว้กราบไว้ไหว้นี่แหละพระอุปคุต นะครับก็รุ่นจตุรงค์บังเกิดทรัพย์อ่าชื่อนี่ก็คือว่าจตุรงค์บังเกิดทรัพย์ก็ออกไปทางนี้อยู่แล้วแหละออกไปทางเมตตาค้าขายอยู่แล้วแล้วแหละนะครับออกไปทางอำนวยโชคลาภอยู่แล้วนะครับส่วน ประวัติพระอุปคุตนะครับ ส่วนประวัติพระอุปคุตนี่ก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ นะครับเพราะว่าพระอุปคุตเนี่ย นะฮะพระอุปคุตนี่ เขาเรียกอะไรเป็นพระเป็นพระภิกษุ ที่ ที่มีความสำคัญแล้วก็เกิดเขาบอกเกิดหลังจาก จากพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะปรินิพพานไปประมาณสักร้อยกว่าปีใช่ไหมร้อยกว่าปีอยู่ในยุคของ พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับอยู่ในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช ก็ประมาณนั้นทุกวันนี้ท่านก็ยังแบบว่าตามตำนานนะหรือตามความเชื่อเนี่ยตามความเชื่อเกี่ยวกับพระอุปคุตเนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยนะฮะก็ยังจำศีลอยู่อยู่เรียกอยู่ใต้สะดือทะเล นะฮะอยู่ใต้สะดือมหาสมุทรนะครับจำศีลอยู่ใต้นั่นแหละ จนถึงตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่ยุค พระเจ้าอโศกจนถึงปัจจุบันแหละท่านยัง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 ทรงอยู่เออยังยังมีชีวิตอยู่พูดง่ายๆความเชื่อแบบบ้านๆอ่ะแล้วก็จำศีลอยู่ใต้สะดือทะเลนะฮะแล้วก็เขาเรียกนะคอยดูแลเออจะคอยดูแลอ่าคอยเขาเรียกคอยขจัดมารเออคอยขจัดมารหรือคอยดูแล พระธรรมคำสอนของอ่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยองค์ที่สี่เนี่ยให้ครบทันดอนเออให้ครบทันดอนก็คือ อ่า ห้าพัน ปีนั่นแหละนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับก็ จะเห็นการเขาเรียกมีพิธีการแห่พระพุทธคุตเอ่อพระอุปคุต ขึ้นจากน้ำบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็ไปลองไปศึกษาในประเพณีประวัติ หรือหรือการธรรมเนียมปฏิบัติหรือประเพณีแต่ละพื้นที่เนาะก็จะมีความแตกต่างกันแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกับพระอุปคุตนั่นแหละ นะครับด้านล่างนะฮะเป็นผ้าเป็นเขาเรียกนะ ด้านล่างเนี่ยเป็นยันเป็นยันทองเหลืองนะฮะเป็นยันทองเหลืองแล้วก็ มีรอยจานอักขระแล้วก็รันหมายเลขไว้ด้วยนะฮะนี่ รันหมายเลขไว้ด้วยอันนี้ไม่ได้ใบหวยนะ ไม่ได้ใบหวยนะฮะนี่รันหมายเลขไปแล้วก็มียันที่เป็นภาษาเมือง อักขระยันแบบนี้เป็นภาษาเมืองนะไม่ใช่ภาษาขอมหรือภาษาอะไรเนี่ยผมว่าภาษาเมืองนั่นแหละ นะฮะแล้วก็นามของท่าน นะฮะนี่เนื้อเป็นเนื้อว่านเนี่ยมีอยู่สามสีเออ สีมีอยู่สามสีนะเออสีแดงก็เป็นหนึ่งในสีนั้นแหละนะครับจะชุดพระชุดนี้จะมีอยู่สามสี นะครับจะมีอยู่สามสีเป็นเขาบอกเป็นเนื้อว่านบางข้อมูลก็บอกเป็นเนื้อไม้มงคล นะครับบางข้อมูลก็บอกว่าเป็นเนื้อไม้มงคลบางข้อมูลเป็นเนื้อว่านนะครับนี่ คุณว่านคุณยามีแน่นอนนี่เอกลักษณ์นะการแกะพิมพ์การออกแบบนะรูปแบบของพระอุปคุตเนาะ นะครับอุปคุตก็มีความเชื่อว่าใครได้บูชาก็จะช่วยขจัดเออขจัดพวก อุปสรรคต่างๆนะครับเออภัยพิบัติต่างๆอุปสรรคต่างๆให้เกิดชีวิตเกิดความร่มเย็นนั่นแหละใครที่บูชา พระอุปคุตประมาณนั้นเนาะนะครับนี่ก็ต้องไปอ่านดูอีกทีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าเกจิคณาจารย์ท่านใดก็จะเก่งทางด้านใดนะครับแล้วก็อัญเชิญ ก็เรียกนะอัญเชิญบารมีของพระอุปคุตมาในด้านใดเออก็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 มันก็เป็นเรื่องอจิตตันอจินไตยเนาะ ก็แล้วแต่เกจิคณาจารย์ท่านจะจะอัญเชิญนะครับ จะอธิษฐานจิตอัญเชิญเนี่ยพุทธบารมีหรือพระบารมีของพระอุปคุตเนี่ยได้ ได้มาทางด้านเด่นโดดเด่นทางด้านใดนะครับ บางองค์ก็โดดเด่นทางด้านคุ้มครองบางองค์ก็โดดเด่นทางด้านโชคลาภแต่เป็นพิมพ์จกบาทอย่างเงี้ยก็คุ้มครองอยู่แล้วเออไม่ใช่แต่เป็นพิมพ์จกบาทอย่างเงี้ยก็ออกไปทางโภคทรัพย์อยู่แล้วนะครับอำนวยโชคลาภอยู่แล้วเนาะตามแบบพิมพ์ที่ออกมาเนาะนี่แล้วก็ตั้งชื่อด้วยนะตั้งชื่อว่าจตุรงค์ จตุรงค์บังเกิดทรัพย์นะครับบูชาแล้วนะครับบังเกิดทรัพย์แน่นอนว่ากันอย่างนั้นนะเอ้าใครที่แสวงหาพระเครื่องที่เกี่ยวกับอำนวยโชคลาภเนาะใหม่ๆส่วนราคาก็หลักร้อยนะครับหลักโอ้ยถ้าในกองก็หลักสิบแหละถ้าหน้าเว็บหน้าเพจก็หลักร้อยไม่เกินสองร้อยหรอก ทั้งชุดด้วยนะ ชุดสามองค์ หรืออะไรนี่แหละไม่เกิน สองสามร้อยหรอกนะครับทั้งชุดหรือถ้าเป็นองค์ก็องค์ละร้อยแหละบวกค่าส่งก็ สี่สิบห้าสิบบาทก็แล้วแต่ ผู้จัดส่งเขาจะ ปล่อยเช่าหรือเจรจากันอย่างไรประมาณนั้นราคาเนาะ ไม่ได้แพงมากนะแต่ออกแบบได้ดีนะผมเอาไว้บนหิ้งพระ เออ <laughs> คงไม่ได้แขวนแบบรูปหล่อแบบเนี้ยนะฮะก็จะไว้บนหิ้งมากกว่านะครับนี่ นะครับบังเกิดทรัพย์เออนี่นะครับเอ้านะครับก็ โอเคเนาะสำหรับรายการไร้สาระนะครับชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระใหม่นี่แหละของครูบาสิทธิ์ ปัจจุบันท่านละสังขารแล้วนะครับท่านท่านละสังขารราวๆปี ปีไหนอ่ะ ปีห้าห้าไหมเออปีห้าห้าหรือเปล่า หรือปีห้าเอ้ยปีเท่าไหร่อ่ะ ปี ไม่ท่านมาปลุกเสกพระเดี๋ยวผมจำประวัติ อ่าไม่ไม่ไม่จำจำวันละสังขารไม่ค่อยได้แล้วเราปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าขึ้นมานั่นแหละนะครับแต่พระรุ่นนี้ปลุกเสกปีห้าห้า นะครับแต่ท่านละสังขารปีปีไหนปีหกห้าหรือปีปีอะไรสักอย่างนึงแหละเอ้าประมาณนี้แหละ นะครับก็ถือว่าบอกเขาบอกว่าเป็นเป็นพระเครื่องที่ทันท่านเสกอยู่ทันท่านเสกอยู่นะครับมีดีมีพุทธคุณแน่นอนเพราะว่ามีประสบการณ์ ในพื้นที่มากๆเขาว่าอย่างนั้นนะนะครับผมก็เนาะใครมีประสบการณ์อะไรยังไงบ้างก็คอมเมนต์นะฮะเล่าสู่กันฟังหน่อยส่วนผมก็นี่แหละนะครับก็ไม่ได้แขวนนะผม <laughs> จะไว้บนหิ้งพระนะฮะเอาไว้กราบนี่แหละนะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ